มาริโอมาจากไหนวะนะ โอเคลงมาแล้วครับอย่างแรกคือเราต้องหาปืนก่อนนะนี่คือเครื่องอะไร เฮ้ยอะไรคันนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไม่ไปดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าครับปลอดภัยดี อ่ะห้องนี้ดีกว่าห้องนั้นมันปิดเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยจะมาเข้าใกล้กู เออโอเคน่าจะพาน่าจะพาได้แล้วมั้ง อืมตรงนี้จำได้ว่าน่าจะมีปืนนะเออตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงอย่าอย่า อย่าเก็บปืนก่อน มาเอาใหม่นะตรงนี้มีลิฟต์ด้วยเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้อะไรเขียววิ่งผ่านหน้าไปอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้อะครับโอเคแต่ว่าเราลงไปหาปืนก่อน ถ้ามันปิดนะ เอ่อมีคนลงมาก่อนหน้านี้เหรอ ใช่ใครจะไปสนใจครับหาปืนอย่างเดียวครับตอนเนี้ย อืมปืนอยู่ไหนวะจำได้มันจะอยู่ห้องนี้นะเออจริงด้วยปืนอยู่นี่ครับโอเคได้ปืนมาละ มาได้หมดนะไม่กลัวใครละไอ้น้ำเขียวจะห้ามโดนฉันให้ไม่ทางไปด้วยไปดีกว่า มันจะมันจะพาไปทางไหนอะ โอ้โหโดดไม่ถึงอีกตายละ <laughs> โอเคขึ้นมาละมาดูนี้เปิดยังไงปุ่มเขียวนี่คืออะไรอ่ะ เอ่อเปิดดิ อ๋อมันคือปุ่มประตูใช่ใช่ใช่เออมึงอืม บัก บักบักกระเทยหน้าเทานะครับผมเนี่ยมา ต่อไปก็มึงแล้วบักหน้ากากไปแล้วละ โดนน่าจะโดนเพื่อนจัดการไปแล้วนะครับโอเคต่อมาปืนดีกว่า อืม Desert Eagle ด้วยปืนแรงนี่ Desert นี่โอเคงั้นหัวคมๆโชว์ ผมเดินมาห้องไหนไม่รู้เขาแต่ว่าเข้าห้องนี้ก่อนละกันห้องอะไรไม่รู้นะแล้วนั่นเพื่อนเราใช่ไหม มีห้องอาหารเฮ้ย เฟรดดี้ก็มาแล้วเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ ไปดูดิอะไรยาวๆผีเปรตเหรอ อ๋อไม่ใช่คุณยายของเราเออยิงคุณยาย มาได้ไงวะผมนี่เปิดได้นี่คืออะไร ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนยิงยุงนั่นเองครับโอเคเฮ้ยเฮ้ยเออ เพื่อนเราเหรอ ทำไมเพื่อนเราตัวเขียวอ่ะไปโดนอะไรอ่ะ อืมไม่รู้นะครับนายจะสนใจเถอะห้องนี้มีอะไร เอ่อห้องนี้อะไรมีอะไรอีกเออมีลูกซองว่ะ อืมคุณจะเป็นทูตสวรรค์นะเพราะปืนลูกซองละ อืม ทูตสวรรค์ค้าอาวุธอะไรเนี่ย ห้องนี้ห้องอะไร เฮ้ยบักกีบักบักน้ำเงินเออตายหาไปเดี๋ยววะ แล้วห้องนี้ห้องน้ำโอเคห้องน้ำไปดูก่อนมีอะไรเผื่อมีของดีนะห้องน้ำนี่ ถ้าผมสำรวจมาก็ไม่มีอะไรนะครับในห้องน้ำถ้างั้นเราก็ไปต่อดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเสียงนี้คุ้นๆนะใช่ไอ้ยักษ์ม่วงนั่นหรือเปล่าอ่ะ ไหนวะ เฮ้ยห้องนี้มีอะไรอ่ะ เออไม่สนใจก่อนเข้าห้องนี้ก่อนดีกว่าไหมหรือเออตรงนี้ดีกว่าสนใจทางนี้ดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีทางไปด้วย อืมไปทางไหนวะ